สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะนี่ หลวงปู่คำคะนิงนะครับ นี่นะด้านในก็จะเป็น สรีระสังขารนะ ของหลวงปู่นะครับนี่ บริเวณด้านในนี้นะครับนี่นะ เรามากัน ครั้งที่สองแล้วนะครับนะนี่ครั้งที่สอง ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยที่มานะครับก็ไม่ได้เข้ามา บริเวณด้านในนะครับนี่วันนี้ก็มีโอกาส นะครับเข้ามาด้านในนะครับ ก็มากราบสรีระ สังขารของหลวงปู่นะครับบริเวณด้านในนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปนะรูปหลวงปู่คำคะนิงนะครับ นี่ บูชาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ รูปสามมิติ นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนังสือประวัติ นะประวัติ อำเภอโขงเจียมนะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นประวัติ อันนี้เป็น น้ำมันมนว่านร้อยแปด วัดถ้ำคูหาสวรรค์ นะครับ มาดูวัตถุมงคลกันหน่อย ตะกรุด ตะกรุดสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะตะกรุด อันนี้รุ่นขุมทรัพย์แม่น้ำโขงนะครับ
มาชมเมืองใดครับคุณ
อันนี้ก็เป็นตะกรุด โชคลาภ ค้าขายสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นี่นะตะกรุดอันนี้สีผึ้งหนึ่งร้อยบาท นี่ก็เป็นเหรียญนะครับเหรียญ นะ นี่ อันนี้เหมือนจะเป็น จีวรหรือเปล่าฮะนะครับ แล้วก็เป็นล็อกเก็ตเก้าร้อยนะล็อกเก็ต บูชาเก้าร้อยบาท อันนี้รุ่นที่ทันหลวงปู่นะครับ ก็ปีสองเก้านะสมเด็จ ธรรมคณิงนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญนะครับเหรียญ
ว่าเรื่องว่าใบลอยว่าแม่น
เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นแรก
ทางก็บ่เห็นมึงเลยใส่แว่น
ดีปัญหา
ที่ระลึกฉลอง ครบรอบเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ มีราคาเท่าไหร่บ้าง
หลักหมื่นขึ้นครับ
อ๋อหลักหมื่นขึ้นนะ
ปีสองเก้าหลวงพ่อเกษมปลุกเสก
อ๋อทันหมด
ไม่ทันหลวงปู่ครับ
ไม่ทัน
นอกนั้นทัน
อ๋อ
มีสมเด็จองค์เดียวไม่ทัน
ครับ
แต่ว่ามีเกศาเพิ่น ผาชีวะหลวงปู่
อืม
ชมได้ครับ
นะรุ่นแรกนะนี่รุ่นแรก ด้านล่างเป็นรูปประคำนะครับ รูปประคำ นี่รูปประคำบูชาเส้นละเก้าร้อยบาท รูปประคำ นี่ก็เป็นเหรียญนะเหรียญ
ครับบูชา
ห้าสิบบาท นะครับ เหรียญ ด้านล่างนะครับเป็นรุ่นมหาลาภหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ อันนี้สองร้อยนะครับปีห้าแปด สองร้อย อันนี้ก็สองร้อยนะครับ ปีห้าหก ปีห้าหก สี่ร้อย ที่ระลึก เปลี่ยนลงแก้วครับ อืมอันนี้สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยนะครับ ที่ระลึกเปลี่ยนลงแก้วนะสี่ร้อย ปีห้าหกนะ ด้านล่างนี้เป็นผ้ายันนะครับผ้ายันห้าร้อยบาท ผ้ายัน นะ ด้านนี้เป็นพระกริ่งนะพระกริ่ง เจ็ดพัน บาท นี่ก็ เจ็ดพัน บาทเหมือนกันนะครับนะ ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เป็นรูปเหมือนนะรูปเหมือน รูปเหมือนหลวงปู่คำคะนิงนะครับ นี่นะเก้าร้อยบาท ก็เป็นตู้วัตถุมงคลของทางวัดนะครับนะ นี่รูปประคำ นี่เท่าไหร่พี่ ร้อยหนึ่งนะบูชาร้อยหนึ่งนะครับเนี่ยรูปประคำ หนึ่งร้อยบาท ก็เป็นบรรยากาศนะบริเวณ ที่ตัววัดนะครับผม วัดถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมากราบหลวงปู่คำคะนิงกันนะครับผมนะก็เป็นภาพบรรยากาศชมวัตถุมงคล นะของทางวัดด้วยนะครับ อืม
เลขยี่สิบแปดน้องได้เลข น้องได้เลขยี่สิบแปด
มันภาพบรรยากาศด้านในนะครับทุกคนนะ นี่ จำลองเป็นเหมือนถ้ำเลยนะนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับทุกคน นะครับว่า มีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะก็ มากันครั้งที่สองแล้วนะครับผมก็มีโอกาสวันนี้ก็ ถ่ายวัตถุมงคลนะให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ นะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนตรงโน้นกันนะครับ ก็ มีประชาชนนะหลั่งไหลเข้ามาเยอะเลยนะครับทุกคน นะครับ ก็ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลย นี่ขึ้นมาก็จะ เป็นจุดชมวิวนะเป็นจุดชมวิวอยู่ด้านบนนี้ นะครับ นี่แม่น้ำโขงอยู่ตรงด้านนี้นะครับ นะแม่น้ำโขง เดี๋ยวขึ้นไปดูจุดชมวิวด้านบนกัน ก็เป็นเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับนะที่ นะครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนะ ด้านนี้ก็จะเป็นช้าง ช้าง แม่น้ำโขงนะครับ นะมองเห็นเพื่อนบ้านเราเลยนะครับ ฝั่งลาวอยู่ด้านโน้นนะครับนี่ ด้านล่างก็มีบ้านประชาชนอยู่ด้านล่างนะครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โอ้แม่น้ำ นะแม่น้ำโขงนะครับ นี่นะฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ขึ้นไปบันไดด้านนี้นะข้างบนก็จะมีของขายด้วยนะครับนะมีของขายมี นะของกินนะให้เราได้ ซื้อกันนะครับ ด้านบนก็จะมีเอ่อเป็นเจดีย์ นะเจดีย์อยู่ด้านนี้ นี่นะเจดีย์ ของวัดถ้ำคูหาสวรรค์ มีคนมา ชมกันเยอะเลยนะครับนะสำหรับวัดนี้นะ นี่เป็นเจดีย์นะครับเจดีย์ แล้วก็จุดเด่นเลยนะจุดแลนด์มาร์คนะครับที่ เหมือนจะเป็นจุด นะประจำของทางวัดเลยก็ได้นะครับ นี่มีของ ใหญ่ๆตรงนี้เลย นะครับ เด่นมากอย่างใหญ่เลยทุกคน นี่ตรงนี้นะครับ อย่างใหญ่เลย โอ้แล้วก็มี ธงแต่ละประเทศ นะครับอาเซียนนะ นี่ ของใหญ่ ของใหญ่อาเซียน นี่ ก็มีรถทัวร์นะคณะทัวร์ มาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายของขายเสื้อผ้านะด้านบนนู้นขึ้นไปชมวิวนะด้านบนนู้นได้นะครับ นะด้านบนตรงโน้นนะนะครับ ขึ้นไปชมวิวได้ ก็จะมองเห็นฝั่งลาวนะอย่างชัดเจน นะครับแล้วก็แม่น้ำโขง นะครับแต่ขึ้นไปด้านบนโน้นนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวัดถ้ำคูหาสวรรค์ นะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาชมวัตถุมงคลกันนะ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ